สวัสดีค่ะทุกคนค่ะโค้ชเอมมาแล้วค่ะ มีคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ โค้ชขาจะรู้ได้ยังไงว่าฝอจะมาเดทกับเราแค่คนเดียว จะรู้ได้ยังไงคะ โดยเฉพาะฝอนะคะ โดยเฉพาะหนุ่มฝรั่งเกรด A เนี่ย โค้ชเอมจะเท้าความก่อน คุณสมบัติหนุ่มฝรั่งเกรด A นะคะ คือเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่เลือกผู้หญิงเช่นกัน ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่เขาเลือกนะคะ คุณก็เป็นคนที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คู่ที่จะแมทกันเนี่ย มันจะคือคู่ที่ศีลเสมอกัน มันจะคือคู่ที่โดน attract นะคะ ดึงดูดเข้ามาอยู่ในเลเวลเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะ สังเกตเมื่อเจอฝอ เมื่อเจอฝรั่งเกรด A แล้ว สิ่งที่จะ confirm เบื้องต้นว่าเขานะคะ คุยกับคุณแค่คนเดียว แล้วจะมาเดทกับคุณแค่คนเดียว จะมีลักษณะดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าความรักของคุณเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ ยังไม่เคยเจอกันในชีวิตจริง สังเกตได้จากการคุย การคุยของคนที่หนุ่มเกรด A ฝรั่งเกรด A นะคะ ที่เขาสนใจคุณจริงๆจังๆ มีโอกาสสูงที่จะเป็นแฟนหรือแต่งงานในอนาคตเนี่ย เขาจะคุยกับคุณสม่ำเสมอ ในการคุยโค้ชเอมบอกเลยทุกครั้งคือ คนรักจริงจะต้องมีวิดีโอคอล คนที่จริงจังที่จะมาเจอที่จะมาหากันน่ะ จะต้องวิดีโอคอลหากันเกือบทุกวันค่ะ หนึ่งอาทิตย์คือเกือบทุกวัน คือเกือบทุกวันตามความคิดถึงอ่ะ ตามความเสน่หา ตามความคลั่งไคล้ค่ะ นี่เขาเรียกว่าโหมดคลั่งรักค่ะ แต่ถ้าใครที่โอ้โหโค้ชขานานๆทีเลยที่จะคอ นานๆทีที่แบบเจอ สังเกตได้เลย อารมณ์การมาเจอก็จะนานๆที ช่วงเวลาที่จะมาเจอกันก็จะห่างออกไป แต่ถ้าพวกที่คุยกันเกือบทุกวันปะติดปะต่อเนี่ย มันแทบจะไม่ถึงหนึ่งปีอะที่จะบินมาเจอนะคะ สังเกตได้แบบนี้ คอวิดีโอคอบ่อย วิดีโอคอถี่ แชทตลอดนะคะ เผลอๆเวลาที่คุณอยากคุยกับเขาอะไม่จำเป็นต้องนัดเวลา คุณนึกอยากจะโทรคุณก็โทรได้ แล้วเขาก็รับวิดีโอคอลคุณด้วย คุณสามารถเห็นได้เลย มุมมองแบบทุกอย่างนะคะ ทีนี้พอมาถึงจังหวะหนึ่งคุณอาจจะสังเกต เฮ้ย เขาบอกว่าเขาจะไปเที่ยวต่างจังหวัด เขาจะไปนั่นไปนี่ไปเดทกับคนอื่นหรือเปล่าอ่ะ เขาจะไปกับคนนั้นคนนี้หรือเปล่า คุณสามารถโทรหาเขาเช็คหาเขาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ สมมุติว่าคุณลังเลว่าเออถ้าเขาไปเดทกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ย ในห้องนอนเนี่ย เวลาคุณโทรไปจะต้องมีคนหนึ่งอยู่ในนั้นแน่ เขาจะไม่รับ แต่ถ้าสมมุติคุณโทรไปปุ๊บ เขารับ Hello baby ก็คุยปกติ แล้วคุณก็เห็นเลยว่าโอเค สภาพห้องที่เขาอยู่เป็นยังไงเขาอยู่คนเดียวจริงๆ เวลากินข้าว breakfast ตอนเช้าเขานั่งดื่มกาแฟคนเดียวจริงๆ ให้คุณดูทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะโทรตอนไหนก็เจอเขาตลอดรับสายตลอด สัญญาณนะคะ เดทกับคุณจะมาเจอคุณแค่คนเดียว อันนี้คือกรณีที่แบบว่ามาถึงไทยแล้ว มาถึงไทยแล้วแต่ว่าอยาก relax ก่อน บางคนจะเป็นประเภทนี้นะ อยาก relax ก่อน มันแบบมันเหนื่อย มันมัน jet lag อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหนื่อยอ่ะ เข้าใจไหมคะ เขาก็อยากจะพักผ่อนก่อน แล้วก็ให้ทุกอย่างมันพร้อมแล้วค่อยเจอคุณอ่ะ บางคู่จะเป็นแบบนี้ แต่บางคู่ก็คือโอเคเลย มาวันไหนนัดแนะ คุณสามารถไปรับเขาที่สนามบิน คนที่สามารถไปรับเขาที่สนามบินนะคะ โค้ชชะเอมจะบอกเลย จะเป็นคนที่ number one number one ต่อให้เขาจะคุยหลายคนหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่เขา confirm ที่จะให้คุณไปรับเนี่ย คือเขามองคุณเป็นเลขหนึ่งเลยนะ เขามองคุณคือคนที่เขาจริงใจที่สุดในบรรดาเลยนะ ไม่งั้นเขาจะไม่ให้ไปรับค่ะ เพราะว่าการไปรับเนี่ยมันไม่ใช่ไปรับแล้วฉันกลับบ้าน มันไปรับแล้วมันมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีการเจอกัน มีการไปเที่ยวด้วยกัน มีการทานข้าว มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้คือคนที่ confirm ได้เลยว่าเขาคุยกับคุณแค่หนึ่งคน แล้วคุณก็เป็นผู้หญิงหมายเลขหนึ่งของผู้ชายหนุ่มฝรั่งเกรด A ค่ะ สัญญาณแบบนี้คือการ confirm นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่เอ่อขอเที่ยว สามสี่ วัน โทรไปก็ไม่ค่อยรับ เออว่างเมื่อไหร่สะดวกเขาอ่ะค่อยส่งข้อความมาหา หรือนึกอยากจะโทรอะไรก็โทร แต่คุณโทรไปคือไม่ได้เลย คุณแชทไปคือนานๆทิ้งแบบไม่อ่านเลย อันนี้ก็มีโอกาสสูงค่ะ แล้วก็ที่ที่จะไม่ได้มาเจอคุณแค่คนเดียว หรือคุณอาจจะเป็นหมายเลขที่แบบหลายๆหมายเลขที่มาเจอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต่อให้จะเป็นหมายเลขอะไรก็แล้วแต่ ถ้าสมมุติว่าเขามีโอกาสได้เจอนะ คุณกับเขาได้เจอกันนะคะ จงทำให้การเจอกันครั้งนั้นมันเป็นการเจอกันที่มันพิเศษ ฟังคำโค้ชชะเอมไว้ให้ดี ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจว่าโอ้โหไปเดทกับคนอื่นมาเยอะแล้วถึงจะมาเจอฉัน แต่คุณจะต้องให้เจอคุณแล้วเป็นวันที่พิเศษ เป็นความทรงจำที่ดี เพราะความทรงจำที่ดีจะตราตรึงอยู่ในใจของเขาค่ะ ไม่มีอะไรมาพรากออกไปได้ แล้วสิ่งที่เขาคิดถึงก็จะเป็นคุณ ดังนั้นคือเตรียมตัวเองให้พร้อม โค้ชชะเอมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ มีแฟนภายในปีนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ